Hollywood Boulevard ผมไม่รู้ Hollywood Boulevard หรือเปล่าว่าเป็น Hollywood Street อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้อยู่ข้างหน้า Thai town อยู่ตรงนั้น ไหมครับไทยตรงนั้นแต่ผมเข้ามาซอยนี้เพราะว่า เหมือนข้างหน้าเขาจะบอกว่าเสียเงิน ก็เลยเข้ามาตรงนี้แล้วก็ จอดฟรีนะรู้สึกว่า แถวนี้เป็นบ้านเยอะเหมือนกันแต่ผมคิดว่านะ ถ้าเกิด Thai town อยู่นี้ผมว่า คนไทยก็น่าอยู่แถวนี้เดี๋ยวนะ Faro Hair Design เหมือนตรงนั้นก็จะเป็นเวิ้งหนึ่งนะเห็นไหม ที่เป็น ภัตตาไทยร้านอาหารไทยเยอะ ซึ่งตรงนี้เหมือนกับแบบว่า จะเป็นจุดหลักมากกว่าเดี๋ยวผมจะเดินไปตรงนี้ก่อน Thai Town Outlet ร้านเยอะอยู่เหมือนกันแต่ผมไม่คิดว่าตรงนี้เป็นทางเข้า ผมคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นทางเข้า ไหม แต่ป้ายอยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมพูดอะไรไม่ออกเหมือนผมเห็นคนไทยแล้วพอสมควร แต่ผมพูดอะไรไม่ออกเหมือนเดิมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย นี่มันประเทศเราหรือเปล่าเฮ้ย รู้เลยประเทศเราแน่นอน นี่หรือ อ๋อนี่เป็นที่จอดรถ แค่ที่จอดรถเดี๋ยวผมจะลองหาร้านที่น่ากินแต่ผมไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยสุด ลองดูร้านเยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมว่าตรงนั้นก็มีร้านอีกเฮ้ยผมเดินตรงนั้นก่อนดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ร้านระเบียงไทย น่าจะเป็นร้านอาหารไทย ทั่วไปอีสานด้วยมั้งตามนั้น ถัดมาเป็นบ้านขนมไทย I don't want to say speaking. Look at that. <laughs> โปเต้ ปาปริก้า คอนเน่ด้วยปาร์ตี้ด้วย ก็ป้าออสป้าออสอุ๊ย คนเยอะว่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วข้าวแกงผมจะไม่เดินไปนะเพราะว่าคนเยอะมากอายเขาเดินฝั่งนี้ดีกว่า RCA เอ้า นี่เทคก็มาทำแถวนี้แล้วเหรอเนี่ย ไปก่อน ทำไมไม่มีคนอ่ะไม่มีคนเลยแต่ข้างหลังคนเต็มเลยค่ะน่าจะเป็นร้าน ที่ ดังดังดังเดี๋ยวผมจะเดินไปอีกเวิร์กหนึ่งนะ ยังไหวอยู่ ยังไม่หิวขนาดนั้นอ๋อมีร้านซูชิอย่างนี้ด้วยวะ เรือนแพนะ เรือนแพสายเย็นเห็นอารามเอา เพลงเดียวกันไหมเนี่ย Open แต่ว่ามันไม่ใช่จ้ะใจเย็น รู้สึกมัน ตัวประหลาดแปลก คือต้องเช็คก่อนว่ามีคนร้านเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวจะดู ตัวแปลกต้องทำเนียน <coughs> ยังไงก็ตามแต่ผมเดินไปข้างหน้านู้น ผมเดินไปข้างหน้านู้น สภาพสองข้างทาง ร้านสองข้างทางคนสองข้างทางก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะแต่ก็โอเค เข้าใจเมืองมันใหญ่ ธรรมดา มันจะร้างเยอะเหมือนกันเฮ้ยจะบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านที่มันเป็นเส้นเยอะเหมือนกันนะครับ ฝรั่งน่าจะชอบเว้ย เขาก็เลยเปิดเยอะ ไม่ทราบ เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ไม่รู้เดา ข้างหน้านี้เหมือนกับ North Market แน่นอน เหมือนกับจะไม่มีอะไรแล้ว เรือจะมีต่อก็ได้ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูจากข้างหน้าแล้วมันเหมือนก็จะไม่ค่อยมีอะไร คิดว่ามีอะไรไหม ผมคิดว่ามันน่าจะมีไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เอาอีกบล็อกหนึ่งกันอีกบล็อกเดิมอีกบล็อกหนึ่ง ข้างหลังนี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้วว่ะเดี๋ยวผมจะเดินมาข้างหน้า ยังไม่รู้เลยจะกินอะไรอยากจะกินสเต็กเหมือนนะสเต๊ะไก่สเต๊ะ ไม่ได้กินนานละ แต่ว่าถ้ามีแหนมเนืองก็น่ากินนะแต่เฮ้ยผมไม่เห็นแหนมเนืองว่ะ เพราะเป็นของชอบผมเลย โอ้เย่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  เราจะไม่ได้กินเงินผมว่ะ เขาบอกว่า cash only แล้วเงินสดก็ไม่ได้พอนะจริงๆมี ATM นะ เดี๋ยวผมจะไม่กด ไม่รับเงินก็ไม่เป็นไรผมไปร้านหน้าแล้วกันเอาวะร้านหน้าก็ได้วะ ป้าบีอันนี้คือป้าบี เฮ้ยจะไปร้านข้าวแกงไงใช่นั่นคือร้านข้าวแกงที่ผมจะไป ป้าออสก๋วยเตี๋ยวข้าวแกง ไปหาป้าออสดีกว่า ตอนแรกผมจะสั่งน้ำมะพร้าว แต่ว่ามะพร้าวไม่มีเป็นมะพร้าวลูกผมก็เลยเอาน้ำลำไย ไม่ได้กินนานมาก น้ำลำไยกันนะครับแล้วผมจะสั่งอันนี้ไป ไก่สเต๊ะมี5ไม้8 บัค อะไรวะ ผัดเผ็ดมะม่วง แล้วก็ คะน้าหมูกรอบ เป็นอะไรที่ปกติเบสิกแต่ผมไม่ได้กินนานมากแล้วผมอยากกินมาก ใจเย็นแต่ผมเห็นเป็นข้าวราดแกงอยู่นะเห็นปะ ผมก็จะเดินไปดูอยู่เหมือนกันแล้วก็แต่มันเยอะแล้วอ่ะ อยากกินปอเปี๊ยะสดเขามีปอเปี๊ยะสดด้วยนะ คนไทยทั้งร้าน เฮ้ยดูนั้นน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้พระเจ้าช่วย ผมก็จำชื่อเรียกไม่ได้ว่ะ ไข่พะโล้อันนั้นรู้อย่างเดียว โอ้ โหอันนั้นน่ากิน อันนี้ก็น่ากิน อันนั้นก็น่ากิน ผมต้องจัดสักอันว่ะ โหคุณพระ คุณพระและคุณเจ้า คุณพระ ว้าว ผมจะบอกว่าผมกินหมดไม่เหลือสักแอะ ก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อย ผมสั่งอันนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงนั้น เดี๋ยวรอคิดเงินก่อนแป๊บนึง อิ่มเลยอ่ะ ดูนี้ซะก่อน ขนมเบื้อง เออ น่ากินนะเนี้ย น่ากินทุกอย่าง แต่พูดจริงๆจากใจผมไม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะนี่ผมไม่รู้ผมไม่เคยกินนี้แล้ววะ ขนมเทียน แทนเป็นล็อกนี้ Damn, look at that. Excuse me. ให้น้ำพริก ว้าว บางคนอาจจะแบบคิดถึงน้ำพริกนะแต่ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ ดูดิ ถ้าใครสนใจก็มาได้ เพราะมันเยอะจริงๆเลือกกินไม่ถูก เลือกกินไม่ถูก พริกเจแดงไตปลาควักเก ไป นี่ วิตามิน B100 multivitamins แมกนีเซียมใช่ ธุระวันนี้เสร็จสิ้นหมดจดสดใส ราบรื่นสวยงาม ไปได้ด้วยดี อิ่มมาก ทั้งคาร์โบไฮเดรตทั้ง fat ทั้งโปรตีนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าเต็ม max จริงๆ เป็นเขาเรียกว่า post workout แต่ว่า เป็น pre workout ด้วยใน same time เลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไป train back วันนี้เป็น back day อาจจะมีเมื่อวานเล่น bicep แล้ว อาจจะมี triceps ไปวันนี้นะ แต่ว่าก่อนหน้านั้น ถ้าผมไป train ผมอ้วกแตกเพราะว่ากินไปเยอะมาก แล้วก็จะกินทางด้านของมะขาม เขาเขียนว่าลูกหยีเขาเรียกว่าลูกหยีเหรอวะ ผมไม่รู้เลย ผมเรียกแต่มะขามอะไรสักอย่าง โอ้แม่ง ผมมาถึงแถวบ้านผมแล้วนะครับ จิมก็อยู่ใกล้ๆนี้ แต่ผมคิดไปคิดมา ถ้าผมไป train ตรงนี้ผมคงพังจริงๆโอ้ผมง่วงนอนมาก เหนื่อยมาก คือเลือดของผมตัวนี้ทุกอย่างมันลงไปที่กระเพาะหมดเลย พลังงานทุกอย่างมันเป็นกำลังย่อยอยู่ และอินซูลินทำงานอย่างรุนแรง เพราะกินคาร์โบไฮเดรตเยอะหรือเขาเรียกว่า food coma นั่นเอง ผมเลยคิดว่า มันจะมีเมซี่นะครับแถวๆนี้ เดี๋ยวผมจะไปเดินเล่นก่อนดีกว่า ตอนแรกว่าจะเข้าไปจิมเลย จะฝืนเข้าไปเลยแต่ว่ามันคงจะเป็น workout ที่ฝืดสนิทสิทธิ์สายแป่งแน่นอน เนาะ ผมก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่า ตอนผมจะ train ผมจะแบบพยายาม ผมจะ train ตอนเช้าอะไรเงี้ยตื่นนอนแล้วก็ไม่กินอะไรก็ไป train พลังงานอาจจะไม่เยอะ แต่ว่าจะเป็น workout ที่ดีสำหรับผมนะ แต่ว่าถ้าสมมติผมกินอะไร ถ้าทุกคนกินอะไรแล้วไป train เลยอ่ะจริงๆมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เขาจะอยู่ว่าพลังงานเยอะ จริงๆว่าควรจะเป็นอย่างนี้ตื่นนอน ถ้าเกิดว่าอยากจะกินนะก็กินไปเลย แล้วก็ต้องนอนสักงีบหนึ่ง งงไหมตื่นนอนแล้วก็นอนอีกสักงีบเพราะอย่างที่บอกอินซูลินมันทำงานมันก็ต้อง นอนสักงีบอย่างพอตื่นขึ้นมาอีกรอบนึงคราวนี้เราจะพลังงานเต็ม muscle glycogen full เต็มแท้งแล้วค่อย train ได้แต่ว่า ผมไม่มีเวลาทำอะไรขนาดนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเดินเล่นแถวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวสักชั่วโมง ครึ่งผมค่อยไป train ทีนึง เนาะ ตั้งแต่ผมอยู่อเมริกามานะครับ ไปมันก็หลายที่ละแต่ผมไม่เคยเห็นเมซี่ที่ไหนที่มันจะเงียบเหงาได้ขนาดนี้ มันร้างหรือเปล่า เหมือนร้างเลย เหมือนแบบรถจอดนี่คือแค่พนักงาน ผมว่ามันต้องมีอะไร ไม่ชอบมาพากลซะแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องเข้าไปเช็คดูซะหน่อย ต้องเข้าไปเช็คดูซะหน่อยแต่อย่าหลงกลต้องเข้าไปเช็คดูซะหน่อย
Turn right. Then, at the end of the road.
Let Garmin lead the way on your next trip. Traffic. With traffic avoidance by Garmin, Rerouting. You can put traffic tie-ups in your rearview mirror as you continue down the road. Garmin, follow the leader.
อย่างที่เห็นนะ จะได้เห็นว่ามันไม่เห็นอะไร ไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะแต่ถามว่ามันจะไม่มีมันก็มีอยู่แต่ว่ามัน ดูการวางก็อย่างที่เห็นกันอยู่ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากราคาก็ไม่ได้ถูกอะไรมากนะครับ ผมว่ามันน่าจะรอดว่ะ ของก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นด้วย ก็บอกเฉยๆว่าคงจะ ไปเทียบกับ ห้างที่อยู่ในเมืองคงไม่ได้นะ แล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ Back and buy เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเข้าบ้านเลย เหนื่อยมาก พรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแต่เช้า เดี๋ยวรายละเอียดผมจะบอกอีกทีนึง ตอนนี้กลับบ้านก่อน
Well, no, that's I didn't want to use my American Express. That's the problem. Okay. I have to think about
How's it going? How's it going? Hi. Hey, come here. Come here. Come here. Yeah. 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 Ooh, how are you? How are you? How are you? Faster. How are you?
กลับมาถึงบ้าน คุณโรเซ่ทำข้าว แล้วก็คุกกี้ด้วย ได้กินคุกกี้เมื่อกี้ด้วย กินคุกกี้ไปชิ้นหนึ่ง อ้วนอะไรเนี่ย เดี๋ยวต่อไปขาดไม่ได้ some creatine แล้วก็ L-arginine และ BCAAs ถ้าใครจะซื้อ BCAAs นะ จริงๆแล้ว ไม่ต้องซื้อ BCAA ก็ได้ เพราะว่าที่สำคัญที่ต้องการที่สุดจริง ๆ แล้วนะ ผมต้องขอโทษจริงๆจังอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ่านมันหมด แต่นี่คือผลงานที่สำเร็จของเรา เห็นไหม Creatine BCAAs L-arginine BCAAs L-leucine ซื้อ L-leucine เพียวๆอย่างเดียวได้ โอเค perfect เพราะว่า 2 ตัวนั้น หาที่ไหนก็ได้ จริงๆ 3 อย่างหาที่ไหนก็ได้นะ หาจาก real food ก็ได้ แต่ว่า L-leucine เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนต้องการที่จะ build muscle เฮ้ย พูดถึงเรื่องไหนแล้ววะฮ่า post workout meal สำคัญมาก สับปะรด เมื่อกี้ผมได้คุกกี้ของไป 2 ชิ้น เป็น peanut butter a lot of protein in there ผมว่าเราจะไม่กินอาหารเย็นนะครับเห็นว่าแค่นี้คงจะพอ เพราะว่าวันนี้กินอาหารไทยไปเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะเป็น fat ซะมากกว่า เพิ่มมาเพราะนี้กำลังลดหุ่น เฮ้ยจะบอกว่าอะไรปะ ใช่ ทาน <laughs> จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะผมทำหายไปอันหนึ่งใช่ป่ะจริงๆผมมี 2 อัน หายไปที่วอปโปแล้วก็หาไม่เจอหาที่สุดแล้ว แต่ว่าผมสั่งใหม่แล้ว นี่จริงๆเขามาส่งที่นี่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีใครอยู่บ้าน ก็เลยต้องแบบที่ไปรษณีย์แต่ไงก็แล้วแต่ ผมว่าวันนี้จะมีเท่านี้เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ของกล้องตัวนั้นลงนี้ แล้วก็ผมจะเอากล้องตัวนี้ลงในคอมผม ทำให้สำเร็จไปทีละอย่าง แล้วก็จากการเริ่มคอมนิดหน่อยอาจจะต้องหางานเพิ่ม เพราะว่าจริงๆแล้วต้องหางานเพิ่มอยู่เนาะยังไงก็ตามนั้นก็แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีหวังว่าทุกคนจะ enjoy ด้วยวันนี้ Thai town ก็โอเคนะ ที่ไปฮอลลีวูดไซด์วันนี้แนะนำอยากให้ไปเพราะวิวสวยมากถึงมากที่สุดน่าไปมากเราไม่ได้กินอาหารไทยมานาน แล้วอาหารที่เพศวันนี้ที่เรากิน แบบว่าเป็นอาหารที่ผมแบบสั่งประจำอยู่แล้ว กินประจำอยู่แล้ว เมื่อก่อนนี้นะครับมันก็จะไปร้านข้างนอกนะ เพราะปกติที่บ้านกินข้าวที่บ้าน ก็มีช่างมันเถอะผมไม่อยากจะพูดเลยมันเรื่องมันยาวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้ามาก วันนี้ผมอาจจะต้องนอนเร็วหน่อย อีกสักประมาณ3 ชั่วโมงผมคงจะนอนละเจอกันพรุ่งนี้ทุกคนโชคดี บายนะ